ผมจ่ายไปเยอะเหมือนกันนะ
ปกติค่าตัวแพงนะครับ ค่าตัวแพงไม่อยากจะร้องหลายเพลงเดี๋ยวจะ เพราะว่าเพลงหนึ่งก็ห้าหมื่น
อ๋อจริงเหรอพี่
อืม ถ้าถ้าสามเพลงก็เหลือสองพันห้า
ทำไมมันน้อยลงอะพี่ งั้นงั้นร้องสักสามเพลงแล้วแปดเพลงลดไหมพี่
ถ้าสามเพลงไม่ไม่เข้าใจคือแบบไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตนานนะเคยเล่นแล้วก็พอมาดูคอนเสิร์ตแต่ไม่ไม่เข้าใจมัน
ครับพี่
คุณแบบอยากพูดอะไรก็ได้เลยเหรอ คือ คือคือถ้าถ้าผมไม่เข้าใจผมขอโทษด้วย
ได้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 
คือแบบว่าแฟนเราเรียนที่ไหนโรงเรียนอะไรเราต้องบอกเขาด้วยเหรอ
ไม่ก็พยายามหาความเชื่อมโยงไงว่าแบบว่าเราเกี่ยวกันยังไง
เชื่อมโยงบ้าเลยแล้วไปยุ่งอะไรคนนั้นใครคนที่มา มีการเอาน้ำไปให้คนกินด้วย
เอาก็เขาไม่ enjoy แล้วก็ต้อง entertain เขาสิพี่
แต่บ้าแล้วไปถามละเอียดเลยอันนี้เป็นผัวเมียกันเหรอ ใครท้องใคร คนไหนท้องอยู่อยากรู้ไหมจะได้ลงไปเช็ค
เราจะได้สนิทกันไงพี่
ไม่ใช่แล้วคุณคุณไม่บอกผมเลยว่าแบบว่าใส่ชุดอะไรก็ได้
อ้าว
ผมไม่รู้แบบพี่บอยขึ้นมานุ่งขาสั้นมาได้ด้วยเหรอ ไม่กู กูอุตส่าห์ลงไปซื้อชุดใหม่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ข้างล่าง
โอ้พี่
ไปซื้อชุดใหม่มาเลยอะ
เอาจริงเหรอพี่ผมก็ดีแล้วก็หล่อก็ดีแล้วไง
ไม่รู้ว่าใส่ชุดนอนขึ้นคอนเสิร์ตได้ด้วย
อ๋อเหรอเหรอ
ทีนี้แบบ
ผมขอโทษจริง คราวหน้าผมจะบอกให้หมดเลย
เออบอกให้ละเอียดหน่อยว่าไม่เข้าใจแล้วผมเห็นนะที่
ครับพี่
ที่คุณว่าเขาดูฟรีเนี่ยเขาไม่ใช่เขาดูฟรีนะเว้ย
เขาทำไงครับพี่
โอ้เขาใช้ความวิริยะจิตตวิมังสาทุกอย่างเลยนะกว่าจะได้บัตรรู้ป่ะ คือแบบ บางคนลงจากดอยแม่งมาซื้อสก๊อตกว่าจะได้แบบ ฟังวิทยุหมุนคลื่นหมุนแล้วหมุนกว่าจะได้แล้ว กว่าจะได้อีกแม่งต้องมารออีกแล้วบัตรแล้วบัตรแล้วต้องมาเปลี่ยนเป็นที่ข้อมือ คือผมพูดผมพูดจริงนะ
ครับครับ
ถ้าเป็นผมผมกลับไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
คิวแม่งยาวเป็น
อ๋อ
แบบงานเลี้ยงโรงเจอะแบบยาว แล้วคุณยังไปว่าเขาดูฟรีอีกเขา
ผมไม่ได้ว่าเขาดูฟรีผมบอกว่าดูฟรีก็มีอะไรก็คุยกันดีๆอ่าพี่จุ้ยมีป้ายไฟด้วยนะฮะ
แล้วป้ายไฟนี่เขาห้ามเข้ามีกติกานะ
เอาเหรอ
ห้ามไม้เซลฟี่ห้าม iPad ป้ายไฟเกิน เอ สี่ นี่ไม่เกิน เอ สี่ นะ กล้องด้วยก็ห้ามแล้วพอใครจะถ่ายแล้วให้เขาถ่ายเขาจะเอากล้องที่ไหนมาถ่าย
ผมว่าเวอร์จินเขาไม่เอาพี่แล้วงั้นนะ
ห้ามแล้วห้ามอาวุธด้วยนะห้ามอาวุธด้วย
พี่จะเอาอาวุธมาทำไมพี่
เอาไม่รู้ว่าคอนเสิร์ตมันจะสนุกช่วงที่คนตีกัน
เออนั่นก็น่าสนใจนะ
แบบไม่ต้องบิ้วเลยอ่ะ
เออ
พูดอย่างนี้ครับ
เออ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 
พูดอย่างนี้ครับเลย
อันนั้นทั้งทั้งทั้ง
ห้าม
เป็นกฎ
ห้ามอาวุธที่ตัดเล็บห้ามมาไม่รู้
จริงป่ะ
คอนเสิร์ตยุบยิบมากเลยนี่แหละเป็นเหตุเป็นสาเหตุที่ผมไม่ไม่เล่นคอนเสิร์ตมานานแล้ว
เพราะว่ามันกดเยอะไป
กดเยอะ กว่าจะได้ดูกว่าจะอะไรโอ้ยแล้วนักร้องแม่งชอบสะกดจิตหมู่ด้วยไปทางโน้นไปทางโน้นไปอะไรกับเขานักหนา เขาเขาอ่อนเพลียกว่าจะได้บัตรมานะ เพลียไปหมดเลย
ไม่แล้วก็บิ้วอยู่
ตั้งแต่แรกนะ พบกับสแตมป์ครับพร้อมหรือยัง รู้ว่าเกือบไม่ได้เล่นแล้วอ่ะ
เออ พี่จุ้ยนี่ก็ดูอยู่ตลอดเลยนะ
ผมดูอยู่แต่
ผมยังจำไม่ได้เท่าพี่เลยเนี่ย
โอ้ยดูอยู่แล้วแบบสงสารอ่ะ
สงสารผมบ้างไหมพี่
ไม่สงสารว่าอะไรว่ามันเล่นอะไรกันเนี่ย คอนเสิร์ตสมัยนี้เขาเขาเล่นอย่างนี้เหรอ ว่านักดนตรีมึงรู้ว่าแนะนำไปสามคนแล้วอ่ะ คนก็ปรบมือไม่ปรบยังไงวะ เขารู้แล้วว่าเล่นเก่ง
อะไรนะ
เขารู้แล้วว่าเล่นเก่งไม่ใช่ว่าแบบ
ไม่ผมก็แบบเผยว่าแชมป์คชโดครับให้โซโล่ไง
สามทีแล้ววงเนี้ย
เอาก็เขาโซโล่หลายครั้งนะพี่
ชื่อแชมป์เรียนอยู่มสวเพื่อนชื่อขวย
เออ ใช่
ถ้าเป็นผมนะผมจะเชิญไอ้ขวยนั่นแหละมา
พี่ดูอยู่ตลอด
เขาอยากดูไอ้ขวยกันหมดแล้วเนี่ย
เออ
โอ้ยเล่นคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้ไม่เอาแล้วเว้ย
ไปแล้วเหรอ
แล้วมันจะให้ผมร้องเพลงนะ เที่ยวละไมผมว่าโอ้โหอะไรว่าเพลงนี้มันเก่าจะตายแล้ว เอางั้นพี่ร้องเพลงสบู่ไหมบ้าง
ก็พี่จะร้องเพลงอะไรอ่ะ
สบู่ ไป search ฟังสบู่อะไรมันมีเพลงเกี่ยวกับสบู่ด้วยเหรอ
เดี๋ยวนะ
มึงจะแต่งหาโฆษณาสปอนเซอร์หรือเปล่าวะ
เดี๋ยวนะเนี่ยที่คิดคิดกันเนี่ย
ทุกอย่างโอ้โหผม
เพลงเพลงพี่จุ้ยก็ใช่ย่อยนะ
ขนลุกเลยผมผมผมไม่ไม่เอาอะ
ผลิตภัณฑ์เนี่ยเยอะ ไม่เอาแล้วใช่ไหม
สบู่ก้อนนั้น ขยะแขยงอะแล้วคิดดูเขาทิ้งมาเหลือสบู่ไม่ยังเก็บสบู่ไว้ มิวสิกวิดีโอแม่งเป็นสบู่อะไร เละเทะว่ะไม่เอาวะ
เออ
นะ